We about to take you higher. Don't stop now, start that fire. We about to take you higher. Don't stop now, start.
ให้ผมยืน
ไฟติดไหม
ติดติดแล้ว
โอเค สวัสดีครับทุกคน กลับมาช่วงรีวิวนะครับผม วันนี้จะมารีวิวตัว Honda CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ นะครับ นี่ครับ คล้ายรถตำรวจไหม <laughs> อันนั้น สามร้อย อาร์ เนาะ
เหมือนอยู่
คันนี้แสดงว่าคันนี้ตามหนีตำรวจไม่ทันเนาะ ห <laughs> มายความมันแล้วแต่ฝีมือนะ
ก็ก็ทันอยู่ ใช่
<laughs> คือเวลาเจอตำรวจนี่หนีอย่างเดียวครับ ครับ โอเค นี่ก็เจ้าของรถก็น้อง
เปีย
เบียร์เนาะ แล้วก็อันนี้ นี่น้องมาซื้อสติกเกอร์ น้องปาล์มนะ แล้วก็น้องโม นี่ครับ นี่ครับ พาชมรอบคันก่อน ทะเบียนถ่ายได้ใช่ปะ นี่ครับ อ่ะ งวดนี้เลยนะครับ ดูไว้ <laughs> ถ้าถูกรางวัลนี่เอามาแบ่งเจ้าของรถด้วย
รถรถเพิ่งออก รถเพิ่งออก
นี่ อ้าว ใครมา โอเค นี่ครับ อันนี้ล้อใส่เปลี่ยนมาเนาะ
ไม่ได้เปลี่ยนครับ
ล้อเดิมเลยเหรอ
เดิมเลยครับสี
อ๋อ เดิมสีนี้เลยเหรอ
สีนี้ทุกทุกตัวเลยครับ
อันนี้เป็นรถ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี เนาะ เป็นตัว
ครับ
สองพันสิบหก กี้คุยกับน้องคร่าวๆแล้ว แล้วก็ล้อเดิมมาสีทองเลยเหรอ
ใช่ครับ
สวยอะ คือมาจากศูนย์นี่ก็แบบนี้เลย
ใช่ครับ
อ๋อ พาชมรอบคัน อ่ะ เดินเดินกันวนๆอยู่นี่แหละ นี่ก็ท่อเดิมเนาะ
คือมีรอยหน่อยล้ม
มีรอยนี่ อันนี้ไปวัดที่ไหนมา
ไม่มันมันลื่นพื้นลื่นนะแค่ล้มแปะเฉย
อ๋อมันเล่นแบบ อ๋อ ดีดีแล้วครับ ไม่ล้มแบบพี่เนาะ
ไม่ได้ลาก
แบบ แบบว่า
มันลื่นแบบพี่
ของพี่มันหล่อลื่น ไม่ใช่ ล้อเล่น ล้อเล่น น้องขำกันใหญ่เลยนะ มีเสียงครกเป็นเบื้องหลังด้วยนะครับ อยู่ข้างในครัว นี่ครับ สติกเกอร์นี้
อันนี้
อ๋อ เป็นแบบ
เคลือบเลย
กากหมูกากเพชรเนาะ
ใช่เคลือบมาเลย
สวยเลยครับ แล้วก็
ลอกไม่ได้
อยู่ข้างในนะใช่ปะ
ใช่มันลอกแล้วเคลือบ
พ่นแลกเกอร์ทับ แล้วก็ตัว ตัวนี้ก็จะเป็นออกสี
ดำ
น้ำตาลนิดๆ คือมันเป็นฝุ่นไม่ใช่เหรอ
ใช่ฝุ่นนะฝุ่น
นี่ครับ เป็นกากเพชรสวย แล้วก็ตรงนี้เคลือบหมดเลยไหม
อันนี้ทำสติ๊กเกอร์ธรรมดาครับ
อ๋อนี่เป็นสติกเกอร์แปะ
ครับ
แปะนะ แล้วก็เป็นชิ้นเดียวกันหมดเลย
ชิ้นเดียว
นี่ครับ ยาวมาถึงตรงนี้ แล้วก็ตัวรุ่นนี้มี เอ บี เอส ป่ะ
ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะ หน้าหลังก็คือเป็นดิสเบรกธรรมดานะครับไม่มี
ครับ
เอ บี เอส เบรกธรรมดา นี่ครับ ด้านหน้า วันนี้ไม่เตรียมสคริปต์แล้ว ต้องต้องฝึกสคริปต์ให้ได้ว่ามีจะถามอะไรบ้างอะไรเงี้ย
ฝึกพูดสด
นี่ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำเนาะ
มะนาว
แล้วก็เป็นรถหนึ่งสูบใช่ไหม
ใช่ครับ
รถสูบเดียวนะครับนี่ครับ ประหยัดน้ำมันไหม
ก็ประหยัดอยู่ครับ
อันนี้เติมเต็มถังนี่กี่บาท
ตอนนั้นผมเหลืออยู่สองขีดเติมเต็มถังไปสองร้อย
เหลือสองขีด เติมเต็มถังไปสองร้อยเต็ม
ใช่ครับ
สองขีดจากทั้งหมดกี่ขีดนะ
มันมีประมาณหกน่าจะหก
ประมาณหกหกขีดใช่ป่ะ
ไม่หกก็เจ็ดแต่ว่าผมจำไม่ได้
ถ้าพี่ดูเต็มถังก็น่าจะสักถังมันใหญ่นะ
ใหญ่ประมาณน่าจะสองร้อยสามร้อย
สามร้อยถึงไหม
สองร้อยแปดสิบสองร้อยเจ็ดสิบประมาณนี้
สองร้อยแปดสิบสองร้อยเจ็ดสิบเนาะประมาณนี้ แล้วก็อันนี้กระจกเดิมเนาะ
จบเลยครับ
นะครับ กระจกเดิมกว้างเหมือนกันนะ คือแฮนด์ตัวนี้จะเป็นทรงสปอร์ตเนาะ
ครับ
แล้วก็เบาะนี่เบาะเดิมหมดทุกอย่าง
เดิมหมดแล้ว
มีที่จับกันคนท้ายร่วง นะ
ไม่ใช่ครับเอาไว้ใส่ถุงแกง
อ๋อ ซื้อเย็นตาโฟเนี่ย
<laughs> รถซื้อแกง
ไปจ่ายตลาดนี่ได้เยอะนะ พอพอขับไปสักพักผมก็จะหลุดไป <laughs> แจกตามทางอะไรเงี้ย
หาย
กลับบ้านมาเมียตบหัวทีหนึ่งเพราะ <laughs> ข้าวแกงหายไปไหน <laughs> สวยเลย นี่ครับ แล้วก็ นึกนึกนึกคำถามไม่ออก มาดูหน้าปัดก่อนแล้วกันครับ เนี่ยรีวิวสดๆ สนุกคิดอะไรก็ถาม <laughs> นี่ครับ หน้าปัดก็จะมีบอกรอบเนาะ
ครับ
รอบตัดอยู่ที่หมื่น หนึ่งพันห้าร้อยป่ะ
มัน น่าจะ
ได้ประมาณนั้นแหละครับไอ้สีแดงๆนะครับ
ประมาณนั้นแหละครับ
คือน่าจะเป็นรอบตัด แล้วก็ มีเวลาบอกนะ
ครับ
ว่าวันนี้ไปทำงานสายหรือเปล่า อะไรดูนาฬิกาได้ แล้วก็ถังน้ำมัน น้ำมันเหลือเยอะโอเคแล้วก็
มีความร้อน
ความเร็ว แล้วก็ระยะทางที่วิ่งทั้งหมด
ใช่
ความร้อน
ใช่
H นี่คือ High C คือ Cool แปลว่าเย็นนะครับ
ครับ
ก็ตัวนี้มีโหมด Trip A Trip B ด้วยไหม เดี๋ยวขอกดนิดนึงนะ
ก็
ปึ๊บ ทริปอ่ามีทริปครับ
มีอยู่
จับทริปว่าวิ่งไปกี่กิโล มีทริปเดียวนะ
ใช่
แล้วก็มี ไม่มีเอเวอเรสใช่ป่ะว่ากินน้ำมันเท่าไหร่
ไม่มีครับ
ตัวนี้ไม่มีนะแล้วก็ไฟบอกเกียร์นี่มีบอกเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามป่ะ
ครับ ไม่มีครับ
ไม่มีนะครับ ก็เหมือนกัน ถ้าไม่มีไฟก็ส่วนใหญ่ก็จะงัดเกียร์เจ็ดกันทุกคน
ใช่
เป็นไหม
เป็น
ประจ
<laughs> เจอ
ลืม
เจอนี่บางทีงัดขึ้นเอาลืม
ขี่เพลิน
หรือไม่ก็งัดตกเกียร์ศูนย์อะไรเงี้ย นี่ครับ อันนี้มีไฟ ไฟติ๊บติ๊บป่ะ ไฟจะสูงอะ
ไม่มีครับมีแต่
มีไฟ
มีไฟสูงแต่ไฟไฟพาร์ทไม่มี
เอ้ยอ๋อไฟสูงก็สูงเลย
ใช่ครับ
ต่ำก็ต่ำเลย
ครับ
อย่างนี้ก็กดปึ๊บปึ๊บ นี่ แต่แมวไม่ถนัด
ก็ได้อยู่
เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาเนาะ แล้วก็แต่แต่ดังไหมวะเนี่ย
ดังดัง
ดังใช่ไหม มันไม่ก็ไม่กด <laughs> เดี๋ยวสะดุ้งนะ
ดังเหมือนไอ้นี่เลย
แล้วอันนี้คือสตาร์ทใช่ป่ะ
เสียงของข้างหลังจะมาด้านหน้า
ใช่ครับ
แล้วอันนี้คันเร่งนะครับ
เดิมเดิมหมด
ปิดปิดก่อนเดี๋ยวแบตหมดแบบพี่อีกได้เข็นอีก
ครับ
แล้วก็กระจกนี้หุบได้เนาะ
พับได้ครับ
ลองลองพับ นี่นึกพับที่ไรนึกถึงกระต่ายทุกทีเลย
หู
ใช่ปะ
ำผมเคยตาย
เนี่ยหน้ามันเหมือนกระต่ายมากเลย พับได้แต่ว่าก็แฮนด์ก็ยังไปสอยกระจกเขาอยู่ <laughs> ไม่โดนเนาะ
ไม่ไม่โดนนะครับ ครับ
คือถ้าถ้าชนมาปุ๊บทำไงครับ บิดหรือว่าจอด <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
เป็นยังไม่อยากชนเลย
ยังไม่อยากจะไปชนกระจกรถเก๋งนะครับ นอกจากเขาจะเบียดมาใส่อะไรเงี้ย
ใช่
อันนี้ราคาเต็มเท่าไหร่ครับ
เต็มอยู่ตอนนี้มันบางร้านไม่เหมือนกันนะครับมัน
ประมาณก็ได้
เจ็ดหมื่นแปดเจ็ดหมื่นเจ็ดเจ็ดหมื่นหกอะไรเงี้ยแค่
เจ็ดหมื่นหก
ละแวกเนี้ยครับราคา
เจ็ด ถูกกว่า M Slash อีกเนาะ
ถูก
แต่ว่ามันดูใหญ่ใหญ่กว่า M Slash นะ
ครับ
ดู fairing ดูอะไรพวกเนี้ยดูใหญ่กว่า M Slash แล้วก็
ตัวมันใหญ่ด้วย
อ่าความเร็วอ่ะเคยขับเร็วสุดเท่าไหร่ที่เคยทำมา เนี่ย
ตอนนั้น
นี่ครับแฟนจะรู้ความจริงแล้วครับ ตอนนั้น <laughs> ตอนนั้นนะพูดเสียงเบาลง
ครับ ก็ร้อยสามห้าครับไม่มันสุดทางก่อนผมเลี้ยวเลี้ยวก่อนยังไม่ยังไม่ยาวไม่สุด
อ๋อเราเราร้อยสามห้านี่ใช้เวลานานไหมเป็นกิ
ไม่นานครับแป๊บเดียว
ระยะทางก็
ประมาณจำไม่ได้ครับไม่ได้วัดเพราะว่าไปกลับรถ
แล้วก็คิดว่าเพิ่มขึ้นได้อีกปะ
เพิ่มได้ครับถ้าเปลี่ยน
อ่า
โซ่สเตอร์อะไรเงี้ย
อืมร้อยสามห้าก็โอเคละแล้วก็อันนี้ชิลบังลมได้เนาะทรงสปอร์ตก็จะมีชิลก็หมอบไหมร้อยสามห้า
ครับ ครับ ไม่บอกนั่งธรรมดาครับ
ไม่หมอบนั่งธรรมดา ก็จะส่วนใหญ่ก็ไม่น่าจะโดนหน้าอกดูจากชิลแล้วน่าจะโดนหัวช่วงบน
ประมาณหน้า
ประมาณหน้าช่วงบนแล้วก็ราคาเจ็ดหมื่นกว่าบาทเนาะ
ครับ
อ่าดาวเท่าไหร่อ่ะ
ผมดาวมาสองพันเก้า
ดาวสองพันฮะดาวสอง
สองพันเก้า
<laughs> ฟังฟังผิดเลยดาวสองพันเก้า
ครับ
จะดาวทำไม <laughs> พูดเล่นนะครับดาวไปพอเป็นพิธีอะไรเงี้ยแล้วก็ผ่อนเท่าไหร่นะ
ใช่ ผ่อนสามพันหกสิบบาท
ผ่อนสามพันหกสิบบาทกี่ปีนะ
สามปี
สามปีเนาะนี่จริงๆพี่ว่าคันเนี้ยมันดูใหญ่มากเลยนะดูดูใหญ่ไหม
ใช่ใช่
คือดูเป็นบิ๊กไบค์เลยอะนึกออกปะแต่มันร้อยห้าสิบซีซีก็คือใครที่แบบกำลังมองหาแบบเริ่มมือใหม่เงี้ย
ใช่
บางคนขับรถเก๋งขับรถยนต์เงี้ยอยากมาแบบเริ่ม จริงๆเริ่มจากประมาณร้อยห้าสิบก็กำลังดีเนาะแล้วก็เพราะว่ามันเป็นส่วนใหญ่ร้อยห้าสิบมันจะเป็นรถมีคลัตช์แล้วก็เนี่ยคันนี้ก็ดูใหญ่แล้วก็ราคาไม่ได้แบบสูงเวอร์อลังการอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ถูกเดินง่าย
แล้วก็ดาวสบายผ่อนสบายครับ คือผ่อนแพงกว่าดาวอีก
แต่ละร้านมันไม่ทำไม่เหมือนกันโปรโมชั่น
ใช่ลองลองหาดูก็ได้แล้วก็อันนี้ก่อนหน้านี้ขับรุ่นไหนอยู่อะ
เวฟร้อยสิบครับ
เว็บร้อยสิบคำถามมาละคิดยังไงถึงออกยี่ห้อนี้แล้วก็รุ่นนี้
ว่ามันสะดวกแล้วก็ประหยัดเรื่อง service มันอยู่ใกล้บ้าน
อ่าแล้วได้ไปดูรุ่นอื่นไหมก่อนจะออกรุ่นเนี้ยยามาฮ่าหรือ
ดูเอ็ม ดู M Slash กับ อาร์ สิบห้า
อ่าทำไมไม่เอา M Slash กับ อาร์ สิบห้า
ตอนนั้นผมตัดสินใจอยู่ประมาณเดือนกว่า
เดินกว่าเลยเหรอ
ดู ก็อยู่ในกลุ่มพวกถามพวกปัญหาแต่ละคันใช่
ปัญหาต่างๆอ่า
เพราะเห็นคนมีปัญหาเรื่องไอ้นั่นเยอะกินน้ำมันเครื่องอะไรอย่างนี้
M Slash ใช่ป่ะ
กับ อาร์ สิบห้า
กับ อาร์ สิบห้า กินน้ำมันเครื่องก็เลยเอาตัวนี้
ใช่
แล้วตัวนี้มามีปัญหาบ้างไหม
ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรครับ
ยังไม่มีปัญหาเนาะเดี๋ยว
แต่จะเสียอย่างคือล้อเก่ามันลื่นครับ
ล้อเก่าลื่นเนาะ
ครับมัน
อ่านี่เลยเห็นจะชัดเลยเนี่ย
นะครับ
คือ
ไม่ได้เล่นโค้ง
เวลาเข้าโค้งเนี่ย คือดอกยางมันเยอะนะตรงเนี้ย
ใช่ครับ
เนี่ย คือดอกยางตรงเนี้ยลึกด้วยแล้วก็เยอะด้วย ลองนึกว่าถ้าล้อหมุนเร็วๆอ่ะ มันจะเจอแต่ดอกยางนึกออกปะ ดอกยางเยอะเวลาเข้าโค้งอ่ะ เวลาเจอดอกยางเยอะๆก็คือพูดง่ายๆคือมันไม่มีผิวสัมผัสกับถนนอ่ะ เวลาเข้าโค้งมันก็จะปัดง่าย
มันจะปัดนะครับ
แต่เวลาฝนตกอ่ะ มันจะรีดน้ำได้ดีหน่อยตรงเนี้ย รีดรีดรีดเนี่ย ส่วนใหญ่รถเดิมมันจะเน้นขับขี่บนท้องถนนแหละ
ใช่ครับ
มันก็จะทำเป็นดอกมา ข้อเสียเนาะ แล้วก็
ครับ
แล้วออกรุ่นนี้มาขับ ต่างกับเวฟร้อยเยอะไหม
ต่างครับหนักอยู่
คนละ feeling เลยแรงกว่าเยอะ
แรงแล้วไปไปลองกลับไปขี่เวฟเหมือนหน้ามันเบาไปเลยอะจะลอย
หน้าเบาจะลอย <laughs> มันเบาเกินเนี่ย
ใช่มันจะลอยเลย
แล้วนี้การเข้าโค้งเป็นไงบ้างครับ
ก็โอเคอยู่แต่ผมไม่ค่อยโค้งเยอะ
โอเคอยู่เนาะ หมายถึงว่าท่าทางการเข้าโค้งแบบกับกับถ้าเทียบกับรถเล็กอ่ะ คันนี้มันดูคล่องกว่าไหม
ห้องพอๆกันครับ
พอๆกันเนาะ
อยู่ที่คนขี่ด้วยว่า
เราคิดจะขยับซีซีขึ้นไปอีกไหม
คิดนะรอคันนี้หมด
คิดเนี่ย รอคันนี้หมดแล้วก็กะจะไป
ไปหกห้าศูนย์พอ
หกห้าศูนย์น่าเป็นรถในฝันของราคาย่อมเยา ไม่ไป Z เก้าร้อยเลยอะ
ไม่ไหว
กำลังมานี่ เดี๋ยวเดี๋ยว Z แปดร้อย นี่เดี๋ยวได้ลองแล้วจะรู้ว่ามันหนัก <laughs> บอกบอกไอ้เว็บเบานี่บอก ถ้าขับ Z แปดร้อย สักสักอาทิตย์นึงนะ มาขับ มีโอนี่ยังไงแบบว่า
ลอยบิน
เหมือนขับรถกระดาษอะไรเงี้ย จริงๆ <laughs> เนาะ โอเคแล้วก็
ก็
เคยอันนี้ขับรถมานานยังคันเนี้ย
เพิ่งออกมาเดือนเดือน
แล้วจากประสบการณ์เคยขับรถชนมีอุบัติเหตุอะไรไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลยเหรอ
เวฟก็ไม่แตะไม่แตะอุบัติเหตุเลย
เป๊ะ ไม่แตะเลยคือจอดไว้บ้านไม่ได้ขับ
ไม่ขี่ขี่ทุกวันขี่ไปเรียนทุกวันครับ
<laughs> ขี่ไปเลยนึกมันโอเค
แต่ว่าเฉียวอย่างเดียวกระจก
อ๋อเฉียว
เพราะมันรถมันเยอะ
จะเป็นประจำพี่ก็มีบ้างอะไรเงี้ย <laughs> เฉียวประจำแต่พี่พี่พี่ไม่ต้องไปกราบเขาอะไรเงี้ย
ไฟไฟหายไปไหนครับ
<laughs> แซวแซวมินิ <laughs> ป่านนี้เป็นไงบ้างไม่รู้นะ <laughs> ก็คือบางทีก็คุยกันดีๆครับ อย่าไปอะไรก้มกราบรถเลยครับ คือรถมันพูดไม่ได้หรอกครับ รถไม่รู้เรื่องเนาะ มีอะไรก็คุยกันแหละ แล้วก็ไปถือว่าประหยัดน้ำมันเนาะ
ครับ
โดยรวมพี่ว่ามันน่าก็น่าจะประหยัดกว่า M-Slaz แหละมั้ง
ก็ขี่นั่งสบายอยู่
เต็มถังเคยจับไหมวิ่งได้กี่โลอะไรเงี้ยแบบ
ไม่ได้จับเลย
ไม่ได้จับเลย ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ข้อเสียก็คือเรื่องยางเนาะ แล้วก็ข้อดีของมันมีอะไรบ้างที่เราหลังจากหลังจากที่ตัดสินใจซื้ออะ
ก็
รู้สึกประทับใจอะไรบ้าง
ขี่สบายมันเร็วดีแล้วก็เออเรื่องการเข้าโค้งก็โอเคอยู่แล้วก็ซอกรถได้
ซอกแซก
ง่ายใช่
สบาย แล้วเวลากลับรถกลับยากไหม
กลับก็ยากอยู่เพราะว่าผมไม่กล้า
มันติด มันหัก
มันได้แค่นี้เองครับ
อ๋อ ได้แค่นี้เนาะ
เพราะหักเยอะกลัวมันจะล้มครับ
อืม แล้วก็ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่ครับ ถามได้ไหม
ก็ทำงานอยู่บริษัท
อ่า เก็บเงินซื้อเอง
ครับผ่อนเองด้วย
ผ่อนเองด้วย
ทำ ไม่บอกเลย
ไม่ไม่ต้องบอกก็ได้ คือ คนขอพี่ให้ถาม
ใช่
ว่าอยากรู้ว่าแต่ละคนที่ออกรถเนี่ยคือทำงานอะไรอยู่เงินเดือนเยอะไหมอย่างเงี้ยเงินเดือนไม่ต้องบอกก็ได้เนาะ
ตอน
ก็เป็นความลับไว้ก็ได้ คือจริงๆก็เงินเดือนสัก หมื่นกว่าบาทก็น่าจะออกได้แหละเนาะอย่างเงี้ย
เก้าพันก็ได้แล้ว
เนาะเก้าพันก็ได้แล้วโอเค
เก้าพัน
นี่ครับคนถามมาเยอะมากเลยแบบ ผมเงินเดือนสามพันออกได้ไหมพี่ <laughs> มีนะ <laughs> เด็กเด็กถามมาเนี่ย
สามพัน โอ้โห
ผมได้เงินเดือนละสามพัน <laughs> ผมจะออกบิ๊กไบค์ได้ไหมพี่ไม่รู้จะตอบยังไงครับ
โอเค
ก็
ลองค่าคอมเนี่ย
มีอะไรอีก เออลอง สูงเท่าไหร่เนี่ยแหละลืมคำถามเลย
ร้อย จำไม่ได้ล่าสุดน่าจะร้อยเจ็ดสองเจ็ดสามประมาณนี้
เออน่าจะโอ้เกือบร้อยแปดอ่ะลองคอมดูก็ได้ นี่ครับร้อยเจ็ดสิบ โอ้โหยืนเกือบเต็มเท้าสองเท้าเลยนะครับนี่ครับ
นั่งตรง
ยืนสบาย ตั้งตรงนี้ครับ สบายมากเลยแล้วก็ถ้านั่งขับลองลองนั่งขับสมมตินั่งขับ
ก็ประมาณนี้
อ๋อก็ไม่เมื่อยไหมเวลาขับ
ไม่เมื่อยครับไม่เมื่อยเท่าไหร่
ก็นั่งสบายๆหน่อยนะไม่ถึงกับก้มมาก โอเคครับ พี่พี่ลืมถามอะไรอีกปะ นี่สดๆนะครับคลิปสคริปต์ก็ไม่ได้เตรียมวันหลังจะปริ้นมาแล้ว <laughs> จะถามอะไรมั่งอะไรเงี้ย top speed ไปแล้วแค่นี้ก็น่าจะเคลียร์หมดแล้วเนาะ
แค่นี้คนก็ ใช่ครับ
แล้วถามเอออัตราเร่งอัตราเร่งช่วงต้นช่วงกลางช่วงปลายอะ
ไล่ปลายครับต้นไม่ไม่ค่อยเร็ว
ต้นอืดหน่อยใช่ป่ะไม่ได้เร็วมากถูกเคยเคยขับรถรุ่นอื่นไหมที่ในพวกตระกูลร้อยห้าสิบด้วยกันอย่างเงี้ย
ใช่ ไม่เคย
ไม่เคยเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปวัดกันก่อน <laughs> หันหลังไปดู
ได้
M slash ไม่เอาเดี๋ยวเหยียบบ้องไม้ไผ่
ใช่
โอเคก็ปลายปลายไหลอยู่เนาะ
ไหลยาว
แล้วอย่างสมมติความเร็วศูนย์ถึงร้อยยี่สิบอะ นานมากไหมแบบถึงกิโลไหมกว่าจะลากถึงเงี้ย
ไม่ถึงครับ
ไม่ถึงเนาะ
ครับ
อืมก็ถือว่าใช้ได้เนาะ เพราะถ้าเป็นรถเดิมอ้าวใครโผล่มา หญิง โอเค
นั่งเดิมๆทั้งคันเลย
คือได้ล้อทองมาก็สวยนะ แล้วก็ โช้คหน้าไม่ใช่หัวกลับนะครับแต่ว่าก็โอเคแหละ คือโดยรวมก็แนะนำแหละครับคือถ้าเกิดจะออกแบบราคาประหยัดประหยัด แล้วก็ประหยัดน้ำมันรถดูแบบคันใหญ่ๆแบบเหมือนบิ๊กไบค์อย่างเงี้ยกำลังพอดี
พี่ก็ไม่เคยเห็นโบ
ไม่หนักตัวเองเกินไป
ใช่
ก็ตัวนี้ครับ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ เนาะ ก็ขอบคุณนี่ครับ
เบียร์
น้องเบียร์ครับผมแล้วก็นี่ผู้ เป็นอะไรนะตัวประกอบ <laughs> ยืนยืนกันอยู่สองคนนะ นี่เอานี่ เอา Z แปดร้อยมาใช่ไหมวันนี้ <laughs> ล้อเล่นครับรถพี่โอเคครับขอบคุณน้องเบียร์มากครับผมมีอะไรฝากถึงน้องๆหรือใครใน channel พี่ไหม
ก็ไม่ไม่มี
อยากอยากลองก็เจอกันได้
ไม่ไม่ไม่
<laughs> พูดเล่นครับพูดเล่นอย่าไปลองกันตามถนนเลยเพราะว่า
ก็ขี่ขี่ก็
คือบางทีพี่ก็สงสัยนะ top speed เท่าไหร่ top speed เท่าไหร่คือแบบว่า <laughs> จะเอาไปแข่งกันหรือเปล่า <laughs> คือจริงๆเราไม่ต้องขนาด top speed ก็ได้เพราะว่าชีวิตจริงเนี่ยคือ
ไม่ได้ขี่เร็ว
คงไม่มีใครขี่ top speed เข้ากรุงเทพเลย <laughs> ทะลุสิบล้อแน่เลย โอเคครับสวัสดีครับทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตามสบายครับผมสวัสดีครับ